เลขยกกำลังคือ ลักษณะที่ใช้แทนจำนวนซึ่งเกิดจากการคูณตัวเองซ้ำๆหลายๆครั้ง เช่น 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 เท่ากับ 24 โดยการเขียนเลขยกกำลังจะมีส่วนประกอบทั้งหมดสองส่วนคือฐานและเลขชี้กำลัง เลขยกกำลังประกอบด้วยอะไรบ้าง เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆ และ n เป็นจำนวนเต็ม เลขยกกำลังที่เป็น a จะเป็นฐาน และ n จะเป็นตัวชี้กำลัง เรียกแทนด้วย a ยกกำลัง n สมบัติเลขยกกำลัง เมื่อ a และ b เป็นจำนวนใดๆ m และ n เป็นจำนวนเต็ม จะมีการคูณยกกำลังและการหารยกกำลัง การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เลขยกกำลังไม่ใช่แค่เครื่องหมายในการตำราเรียน แต่ใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้ เช่น การคำนวณถอดดอกเบี้ยทบต้นในการเงิน การวัดความรุนแรงของแผ่นดินไหว การวัดความเป็นกรดในวิชาเคมี และการคำนวณพื้นที่และปริมาตร จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ